โอ้ไหนครับครับ ไหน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 ครับผม ตรงไหนตรงไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มืดอยู่ครับผม โอ้โหหมาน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  แก้วแก้วแก้ว โอ้โหได้แล้วครับ อีกตัวหนึ่งปลาอีกตัวหนึ่งปลาดูย โอ้พี่น้องครับนี่ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับก็วันนี้มาชมบรรยากาศ เย็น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 ครับผม เย็นเย็นอีหลีครับผมนี่พร้อมด้วยทีมงาน โอ้ นานๆจะได้ออกมาชมบรรยากาศข้างนอกสักทีครับปกติอยู่แต่มหาลัยครับผมกับสนามตะกร้อวันนี้มาอยู่ ชมบรรยากาศ ข้างนอกนะครับผม โอ้บรรยากาศดีมากครับดูข้างหลัง โอ้เรือล่องเรือหานัก <laughs> โอ้เนี่ยบรรยากาศ เนี่ย ยอดเลยครับ อืม เดี๋ยวทีมงานจะลง นี่นานะครับผมข้างหลังเนี่ยจะเป็นนา บรรยากาศครับผม ลงทุ่งจะทำการ ใส่เบ็ดแล้ว อุปกรณ์พร้อมครับทีมงานพร้อม ลุยครับผม นี่ฮะ
ถือถือโอ้บ่เป็นหยัง
เนี่ย
โอ้ปลาหมึกยังเจ้ามันบ่
อันนี้ใส่ปลาหมึกเนาะ
นี่ขนาดไม่ท่านได้เติมเลย
เดี๋ยวอันนี้ยัง ยังไม่ทันเติมน้ำนะครับผมตอนนี้ เรา นี่
เอ้โอ้ไปซ่อน
อืม พ่อบ้านใจกล้านะครับผม โอ้โห
แแล้ว ใส่จมดินเลยได้พี่หนาดิน
อืม
หนาดินปะ ปักลงอีก ให้มันนอนๆไว้
อืม
ถ้าจะเป็ดจะมาหากินเบ็ดเท่านั้น
อืม ทีเด็ดอยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ เนี่ยเนี่ย
ตาติดแล้วด้วย
ติดแล้วอ่ะ
ที่นี่เลย กินข้าวโตครับ
โอ้ ใช่ใช่ติดแล้ว อืม อืม นี่ว่าระวังลงลงทั้งตัว
โอ้ยลงทุกตัว
<laughs> ลงทั้งตัว
นอนเลย บ็ดดีๆ อยู่ของเก่าสองรอบ
ที่เราปักไว้
โอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศ หลังจากที่ ใส่เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ดูวิวข้างหลังครับ อืม
พักผ่อนเท่าแล้ว ไปไปก่อน
แก้วครับ ข้างหลังข้างหน้าข้างหลังครับผม นี่
อากาศดี
บรรยากาศดี บรรยากาศดีค่ะครับผม
ยอดเราไปอาศัยวะ
ถ้ามาหอดกับหกโมงแล้ว
โอ้ไหนครับครับ ไหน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 ครับผมตรงไหนตรงไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มืออยู่ครับผมโอ้โหหมาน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  แก้วแก้วแก้ว โอ้โหได้แล้วครับ อีกตัวหนึ่งปลาอีกตัวหนึ่งปลาดู
ใส่สวยครับพี่น้องครับ
โอ้พี่น้องครับโอ้
ครับทางนี้เลย
แก้ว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 
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
มาเนี่ย เฮ้ย
ครับใส่กันงามครับ
เนี่ยโอ้แก้วแก้ว โอ้โห ตัวใหญ่ๆบักใหญ่นะครับผม
เอาเดี๋ยว
อ่าโอ้ แก้ว
เอาไปค้างก่อนแล้วบัดนี้
อ๋อ ใส่ยังบ้างครับผม มีกะปิเป็นต้น
กะปิมันไม่ได้เป็นต้นเลย
ผมบอกบอก
ผมผมจะอยู่
เอาบอก
มันมันอยู่ในปุก
ตัวอย่าง
เอามาใส่
โอ้นี่ตัวอย่างเนี่ย
เออกระจังว่าสิได้ถือไป
นี่
พร้อมกันนะ
มีอย่างบ้างข้างในเนี่ย
เดี๋ยวยามเด็ดใส่เปลี่ยนเงี้ย
นี่ที่ใส่กุ้งนะครับนี่
เอาเงี้ยยังใช่เด็ด
ปลาหมึก
ที่พี่เลี้ยงกับปลาหมึกครับ
กับชีกเดียน
ยืน
เดือนนี้บ่ค่อยเท่าใดดอก
มันบอก การดึงดูดเอาเอาฉีกเดียนดึงดูดนะ
ที่ก็เรียนเบิร์ดกับสีเหลือเหลือนั่นผมก็
ปล่อยเอามามาใส่เขาเอามาตกก็บ่กิน
เป็นไหน
อืม
เดือน
บอก
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้นี่ผลงาน
ไอ้ ไตสู่หัวใจบ่ได้
นี่
ไตทั้งตาเพิ่งหัวใจเลยนี่
เออนี่เราจะได้
ตับมันก็บ่ค่อยดีดอก
นี่เราจะได้ครัวกินนะ
ตับมันก็บ่ค่อยดีตับมันนั่นมัน
ครับ
เว้ย ตำไทยโดดคนทานคนทานตัว
อืม
จะเอาออกเลยนะมันกินแนวอื่นไปสิเบิด
เอากลับบ้านนะเขาว่าเขามาเอาบ่ได้มาว่ะ
เอากลับบ้าน
กะปิด้วยครับนี่
สองสามรอบแล้ว
ครับ โอเค อุปกรณ์ ของการใส่ กุ้งนะครับผม
ผมมาตอนที่มันสวบที่เขาเดี๋ยวไม่เห็นเหรอพี่
อืม อ่ะ เห็นว่าครับผม โอ้
ปลาน้อยปลาน้อยดึง
โอเคใส่ตรงนี้ฮะ โอ้โห โอ้นึกว่าลงน้ำแล้ว <laughs> อย่างหัวเสียงหูน้ำตกน้ำ <laughs> ครับพี่น้อง
มื้อนี้ครับพอผิดหวังครับ
วันนี้ฟิตบังครับสองตัวเท่ากันเลยเด้อครับผมโอ้เนี่ยชมผลงานได้
ฮะ
เนี่ยผลงาน
สวยครับนี่ครับ
แก้วแก้วแก้วเอ
อยู่อยู่ในเบ็ดครับอยู่ในมือกับมีอีกตัวนึงสิ
อ <laughs> ฝีมือฝีมือฝีมือ อัน ตักกุ้งกุ้ง มีแต่ปลาซิวมันวะนะ โอ้มีอยู่นะนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ดินต้องปองแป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 งเลยครับ นี่ อืม ใส่ผิดมองด้วย <laughs> โอ้กระโดดโลดเต้นแล้วตอนนี้ จวบ
แล้ว
เต้นกุ้งเต้น นะครับดูกุ้งเต้นนะครับ นี่ บรรยากาศช่วงเช้าหกโมงเช้านะครับผม หมอกกำลังลงพอดีเลยครับ เย็นๆช่วงเช้า